ส่วนกึ่งกลางที่ยื่นออกมาที่ใช้เป็นจุดแกะสลักพระพุทธรูปมีลักษณะคล้ายหัวมังกรขณะที่ส่วนโค้งทั้งสองข้างโอบล้อมเข้ามา
สวัสดีครับมาชม
นก
พระพุทธรูปแกะ
จึงชื่อหน้าผาแห่งนี้ว่าหน้าผามังกร
สลักที่ใหญ่ที่สุดครับผม ที่จังหวัดสุพรรณบุรี อู่ทองครับผม อู่ทองจังหวัด
นอกจากองค์พระพุทธรูปที่ตั้งตระหง่านสะดุดตาแล้วนั้นที่ด้านหลังองค์พระพุทธรูปก็เจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่ความกว้าง
สุพรรณบุรี
ยี่สิบ เมตร ความลึก ห้าสิบ เมตร จังหวะที่ย่างเท้าก้าวเข้ามาก็จะได้สัมผัสกับความเย็นสบายของลมที่พัดผ่านให้ความรู้สึกถึงความร่มเย็นเป็นสุขของสถานที่แห่งนี้ได้จริงๆในอุโมงค์ยังมีการแกะสลักเป็นรูปพระพุทธองค์มีความวิจิตรงดงามเป็นลายหินอ่อนที่เกิดจากการแกะสลักเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานที่ผนังถ้ำและมีพระแม่ธรณีบีบมวยผมพระแก้วมรกตรอยพระพุทธบาทจำลองบริเวณรอบๆองค์พระยังมีการแกะสลัก
สวยงามมากครับผม วันนี้วันพระด้วยครับผม ถ้ำพระพุทธรูป พระพุทธบาทหินครับผม
เป็นประวัติของพระพุทธเจ้า
นี่ครับทางนี้
และด้านล่างหน้าองค์หลวงพ่ออู่ทองยังมีอาสมท่านท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อสร้างขึ้นมาพร้อมกับการเริ่มแกะสลักพระพุทธสุริย
นี่ครับผม บรรยากาศดีๆครับ วันหยุด
ศรีสุวรรณภูมิ
มาพักผ่อนครับผม
โดยเปิดให้ผู้คนเข้ามาสักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอีกด้วย
อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
พุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นอกจากจะเป็นประติมากรรมอันงดงามและยิ่งใหญ่แล้วยังใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจในวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนาของศาสจะเป็นที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทั้ง
วันนี้วันหยุด
และประชาชนทั่วไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญประจำจังหวัดสุพรรณบุรีโดยการสนับสนุนของหน่วยงานจากภาครัฐเป็นอบตเข้ามาในพัฒนาพื้นที่และสร้างสกายวอล์กสะพานกระโดดเหยียบหน้าผาเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดสุพรรณบุรีทำให้เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
วันพระมาทำบุญครับผม ไหว้พระด้วยครับ สาธุ
พร้อมทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบในระยะยาว
สวัสดีครับ
ทั่วโลกแวะเวียนมาเยี่ยมสักการะมากมายเป็นประจำทุกวัน
อ่ะถ่ายพ่อหน่อยนะ ถ่ายถ่าย
เอาตังค์มาทำบุญ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
หนูถือโทรศัพท์อยู่ไม่มีที่ใส่
ถ่ายพ่อหน่อยเอาสามนาทีขึ้นนะพ่อไว้ลงยูทูบ
อันนั้นฝากโทรศัพท์หน่อย
แม่โทรศัพท์ไปยัง โทรศัพท์แม่อยู่พ่อยัง
เออ รู้ดี
มันก็มันก็มันก็ตายเขาอะมันเป็นทาง ไม่เอาหรอก เจ้าตังค์ให้
สิบพันเลยสูงขนาดนั้นนะ
กี่มาลูก